สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Beam and Bam Channel ทุกคนนะคะ มีเจ้าตัวอ้วนน้อยเป็นสกุชชี่มานอนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องขนมเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งก็ลุ้นเหมือนกัน แล้ววันนี้ก็เป็นกล่องโดราเอมอนค่ะ ซึ่งกล่องโดราเอมอนนะคะคราวที่แล้วก็คือแกะลาพันเซลไปเนาะ แต่ว่าอันนี้เราจะมาแกะโดราเอมอน ซึ่งโดราเอมอนเนี่ยเด็กผู้ชายก็ซื้อได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวการ์ตูนที่เฉพาะเด็กผู้หญิงอย่างเดียว ขนมที่แถมนะคะ ก็จะเป็นเหมือนขนมของลาพันเซลเลย เป็นขนมข้าวโพดอบกรอบรสมิ้ววานิลานะคะ ก็ น่ากินอร่อย แล้วก็กล่องโดราเอมอนเขาจะมี Post-it แถมนะคะเพื่อนๆ โดยมีถึงสามลายเลยเห็นไหมอ่ามีแบบฮาวาย มีแบบมุ้งมิ้ง แล้วก็ นะแพ็กเกจเขาจะออกเป็นทรงห้าเหลี่ยมนะคะ กล่องใหญ่มาก แล้วก็มีตัวปั๊มเนาะ มีสิบสองแบบให้สะสม ซึ่งก็ต้องไปลุ้นว่าเราจะได้แบบไหนกันนะคะ ก็คือกล่องโดเรมอนเนี่ยเขาบอกเลยเนาะ เขาไม่ได้ให้ลุ้นเหมือนลาพันเซลเนาะว่า เออ มีอะไรบ้างเราจะได้แบบแต่โดเรมอนเนี่ยเห็นปะคือเขาบอกเลยว่าเขาจะฟรีสามอย่างก็คือขนมแล้วก็ Post-it กับตัวปั๊ม แต่ว่าที่เราต้องลุ้นเนี่ยก็คือลายของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งที่อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลการโภชนาการนะคะ เขาก็จะบอกว่าหนึ่งหน่วยบริโภคมีเท่าไหร่อะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆทุกคนดูเอาไว้ก่อน แล้วต่อไปเราจะไปแกะกันดีกว่าค่ะ อยากแกะแล้ว นี่ไงเห็นไหมที่บอกว่าเขาไม่ search เพราะว่าเขาเขียนไว้เลยว่าได้กี่อัน แต่ที่ search price อ่ะมันก็คือว่าเราจะได้ลายไหนนั่นแหละประเด็นเนาะ แต่ราคาอันเนี้ยจะถูกกว่าลาพันเซลนะคะ ถูกกว่าลาพันเซลเพราะว่าราคาเขาแค่ยี่สิบห้าบาทเองทุกคน อืม นี่กล่องน่ารักนะ ออกแบบน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ เอ้ยอย่า เอ้ยเอ้ยกาวเหนียวมาก นะคะ โอ้ย ต้องขอฉีกแบบกล่องไม่สวยแล้วทีนี้ อุ้ยอยากรู้ว่าว่าเราจะได้ Post-it กับอะไร แล้วก็อยากรู้ว่า Post-it เนี่ยจะใหญ่ขนาดไหนด้วยนะคะ คือเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบ Post-it มาก แล้วก็ตื่นเต้นด้วยว่าเออจะได้ลายอะไรจะใหญ่ขนาดไหน จะหนาไหมน้อยไหมอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วอันนี้คือมันเป็นลายลิขสิทธิ์โดเรมอนด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเนี่ยซื้อขนมแค่ยี่สิบห้าบาท แต่ว่าได้แถมทั้ง Post-it กับตัวปั๊มอะซึ่ง Post-it ถ้าเป็นลายลิขสิทธิ์มันก็จะแพงกว่าอยู่แล้วใช่ไหม แต่อันนี้คือเราได้แค่ยี่สิบห้าบาท ว้าว นี่ไง เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว้าว นี่ Post-it โดเรมอนไว้ ได้ลาย summer อะที่เป็นลายมุงมิงอะ ดอกไม้สีชมพูชอบอะอุ้ยเขาหนาอยู่นะคะ หนาหนา หนามาก ใช้คุ้ม ใช้คุ้มเลย แผ่นก็ใหญ่กำลังดีก็คือใช้จดงานใช้จดอะไรได้นะ ไม่เล็กเกินไป นี่ได้ลายสุดท้ายเห็นไหมที่บอกว่าลายมุงมิงอ่ะให้ดูนะว่าตรงปกทุกอย่างแถมหนาอีกต่างหากนะแล้วก็ได้ได้เป็นลายลิขสิทธิ์โดราเอมอนในราคาที่ถูกด้วยอันนี้ก็เป็นตัวปั๊มนะคะซึ่งตัวปั๊มของเขาเนาะก็ น่ารักมากๆแล้วก็ได้เป็นโดราเอมอน lover เนาะก็คือตาเป็นหัวใจอะ่ะเออ เนาะ อืมน่ารักน่ารัก นะคะตัวปั๊มอันนี้นะคะจะเป็นตัวปั๊มที่เขาแบบมีหมึกมาให้ในตัวเลยเออคือพร้อมหมึกก็คือเปิดฝาแล้วก็ปั๊มได้เลยเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นตัวลายโดเรมอนมันอาจจะมองไม่เห็นนะคะเพราะมันเป็นสีน้ำเงินหมดเนาะเดี๋ยวจะปั๊มให้ดูแล้วกันว่า เออจะเป็นลายอะไรปั๊มก็กล่องขนมนี่แหละ อ่าแต่ถ้าใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดฝาด้วยนะเดี๋ยวมันจะแห้งประมาณนี้ค่ะเห็นไหมเออ เดี๋ยวจะลองปั๊มอีกสักหนึ่งตัวให้เพื่อนๆได้เห็นกันชัดๆนะคะ เห็นปะตรงปกนะลายตรงปก มีหมึกในตัว สุดยอดเลย อันนี้ปั๊มไม่ติดอ่ะปั๊มใหม่จะปั๊มให้ติด รู้สึกว่าตัวแรกดีสุดแหละ <laughs> อ่ะมันไม่ได้ปั๊มกับพื้นนะคะก็นี่เห็นไหมแล้วเราก็ปิดฝาใช้ทุกครั้งนะคะหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วหมึกจะได้ไม่แห้งสรุปก็คือโดเรมอนได้ขนมมาสามอย่างนะคะเอ้ยได้ของแถมสองอย่างก็คือโพสต์อิทกับตัวปั๊มแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของขนมกันเนาะ อ่าของเราพันเซลไม่ได้แกะขนมให้ดูของโดเรมอนจะแกะให้ดูแล้วกันนะคะ เขาก็จะเป็นแบบขนมไอเนี้ยข้าวโพดอบกรอบรสข้าวโพดวานิลานะคะถ้าใครเคยกินก็จะรู้ว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้แหละนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นปะ เออเนี่ยสีเหลืองสวยงามเลย หอมนะหอมนมหอมวานิลามากเลยทุกคน นี่ค่ะแล้วก็จะเป็นลูกเล็กๆอ้วนๆกลมๆแบบนี้นะคะ อืมอร่อยอร่อยทุกคนมันจะกรอบๆหอมๆนะคะ อ่า นี่ก็คือของแถมที่เราได้มาจาก ขนมโดเรมอนนะคะแกะกล่องขนมโดเรมอนนั่นเองถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Beam and Bam Channel แล้วก็อย่าลืมไปซื้อมาเล่นกันบ้างนะคะบ๊ายบายค่ะ